คุณกำลังฟัง beartai Podcast
ผมอยากจะพาคุณคุยเรื่องใกล้ตัวอย่างบริการดิจิทัลภาครัฐ รัฐไทยนี่แหละครับ รัฐบาลไทยก็มีความพยายามอยู่อย่างมากใช่ไหม มีองค์กรชัดเจนเลย Digital Government Development Agency ดี จี เอ นะครับ ก็เป็นสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล จะออกเสียงแบบรัฐก็ต้องดิจิทัล แต่สพรเนี่ย เป็นหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพพอสมควร สองปีที่แล้ว beartai เคยไปสัมภาษณ์นะครับ ให้เห็นรูปแบบของการยกเลิกการถ่ายสำเนา บัตรประชาชน การติดต่อภาครัฐไม่ต้องใช้สำเนาอีกต่อไป ถ้าจะดูช็อตแรกจะเห็นชัดเจนนะ ย้อนไปว่า Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยพยายามจะมา ทำให้ประเทศ Digital Transformation ใช่ไหมครับ ก้าวข้ามสู่ยุคสมัยแห่งดิจิทัลเนี่ย เลิกใช้บัตรประชาชนสำเนาได้ที่เป็นกระดาษ แล้วก็ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเอาจริงๆเรามีมานานแล้วล่ะ แต่เราไม่มีเครื่องอ่านนะ วันนี้เรามีเครื่องอ่านสมบูรณ์ชัดเจน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็น pain point เหมือนกัน เพราะว่าประชาชนในการติดต่อเข้าถึงบริการของรัฐก็เคยประสบปัญหา สองปีมานี้หลายหน่วยงานรับละ แต่ก็ยังมี หลายๆหน่วยงานหรือบางหน่วยงานแล้วกันอ่ะ ไม่โจมตีกันนะ บางหน่วยงานก็ยังคงรับกระดาษอยู่ ผมเพิ่งบ่นไปใช่ไหม เรื่องสำนักงานเขตมาเตือนว่าต้องเอาลูกเข้าการศึกษา ลูกสาวเนี่ย ลูกสาวเรียนหนังสือไปสามปีแล้ว หนังสือเพิ่งมา เขียนจ่าหน้าตั้งแต่เก้ามีนา แต่เพิ่งมาถึงเนี่ย เมื่อปลายตุลาเนี่ย แล้วก็บอกว่าให้เอาลูกเข้าโรงเรียนด้วยนะ ไม่งั้นจะถูกปรับ หนึ่งพัน บาทนะ แต่เอาเป็นว่าข้อมูลมันไม่ได้ลิงก์หากันเลยครับ นี่คือสาระสำคัญว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมภาคการศึกษาซึ่งรับ ชื่อ นักเรียนไปแล้ว ถึงไม่สามารถจะตรวจสอบกันได้จนสำนักงานเขตส่งจดหมายเหล่านี้มา และจดหมายนั้นก็บอกว่าให้พ่อแม่ไปส่งสำเนาบัตรประชาชนเพื่อเป็นหลักฐานอีกครั้งหนึ่ง พร้อมสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบสูติบัตรต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับวันนี้เพื่อให้เรามั่นใจว่า รัฐบาลไทยกำลังพยายามทำดิจิทัลภาครัฐให้สมบูรณ์ เรามาคุยกับดรสุพจน์เธียรวุฒินะครับ ผู้อำนวยการ ดี จี เอ ครับ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือสพร สวัสดีดรสุพจน์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรตินะครับ ผมเกริ่นนานนิดนึงเพราะว่าอินครับ เป็นคนมีความอินเรื่องนี้
ครับ
<laughs> คืออยากให้บริการดิจิทัลมันสมบูรณ์แบบ งั้นดรสุพจน์ต้องอัปเดตหน่อยในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการ แล้วก็อยู่สายเอกชนมาก่อน ทำเรื่องเทคโนโลยีมาอย่างโชคโชนเลยทีเดียว ตอนนี้การพัฒนาไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าภาครัฐนะครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนาบริการของทางภาครัฐนะครับให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกนะครับในการที่เข้ามาติดต่อหรือว่าได้มารับประโยชน์จากทางด้านบริการหรือสิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับ
ครับ
ตามที่คุณหนุ่ยพูดนะครับก็เป็นความจริงว่าเราได้ตั้งเป้าหมายที่พยายามจะให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกโดยการยกเลิกการขอสำเนาเอกสารที่ออกจากทางราชการนะครับอันนี้คงเป็นทิศทางหลัก
ครับ
ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาก็มีการทยอยทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คงอยู่ที่ว่าเรายังไม่สามารถจะเชื่อมโยงนะครับหน่วยงานรัฐทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยพยายามจะผลักดันนะครับให้มีการเชื่อมโยงนะครับ อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในที่ผ่านมาเราก็มีการทำบริการไปหลายอย่างนะครับ สำหรับบริการที่ประชาชนยังไม่สะดวกเดินทางไปพบตามที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีอย่างในภาพที่เห็นนะครับก็เขาก็ทำตัว kiosk ไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เริ่มมานานแล้วนะครับ
อืม
เราก็มีบริการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของตัวแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับที่เป็น พวก Citizen Info เพื่อจะบอกว่าตำแหน่งของหน่วยงานรัฐอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เราก็มีทำเกี่ยวกับเรื่องของตัว Business Portal นะครับซึ่งเป็นบริการให้กับภาคประชาชนหรือว่าธุรกิจนะครับที่อยากจะขอใบอนุญาตนะครับเบ็ดเสร็จที่จุดเดียวนะครับอันนี้เราก็ ทำไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มีใช้บริการอยู่ประมาณทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบแปดใบอนุญาตนะครับครอบคลุมทั้งหมดยี่สิบห้าบริการนะครับ
อืม
ครับแล้วก็ล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดตัวไปจำนวนมากนะครับก็คือเรื่องของการ เปิดเผยชุดข้อมูลเปิดเผยภาครัฐนะครับที่ทำให้ประชาชนนะครับสามารถเข้าถึงได้นะครับมันมีข้อมูลอยู่ทั้งหมดสิบห้าหมวดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
เศรษฐกิจการเงินนะครับอุตสาหกรรมนะครับการศึกษานะครับก็หวังว่าให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเห็นข้อมูลภาครัฐแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดหรือเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับซึ่งอันนี้เราก็ยินดีรับฟังความเห็นจากภาคประชาชน
อืม อ่า
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าสิ่งนี้จะนำพาพวกเราเข้าสู่ยุค Open Data ความหมายคือ Developer นักพัฒนาซอฟต์แวร์คนทำบริการภาคเอกชนเนี่ยจะสามารถดึงข้อมูลภาครัฐเอาไปใช้ประโยชน์ได้เสียทีในแง่ของการเอาไปทำเป็นบริการเอาไปเป็นรูปแบบของการเข้าถึงข้อมูลที่รัฐยอมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อ
ครับ ครับ
ฟังดูดีมากเลยดรสุพจน์แล้วก็ผมเองก็รู้สึกมีความหวังเพราะว่าดรเองผมก็เคารพนับถือมานานและผมมั่นใจว่าดรทำได้เรื่องนี้แต่ทีนี้ทำไมยังคงต้องมีการใช้สำเนาบัตรประชาชนในบางพื้นที่ครับทั้งๆที่จริงๆแล้วกฎกระทรวงก็ประกาศออกมาแล้วใช่ไหมครับว่าบังคับว่า ต้องไม่มีกระดาษแล้วแต่หลายคนก็ยังต้องซีร็อก หรือถ่ายเอกสารบัตรประชาชนตัวเองอยู่ครับไม่ค่อยปลอดภัยด้วยนะเพราะว่าบางคนไปถ่ายหน้าหลังมันมี
ครับ
laser number โอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้เอาไปใช้เปิดพวก e-wallet หรือบัญชีธนาคารได้เลย อันนี้ดรอยากจะชี้แจงยังไงครับ
ใช่ ครับก็ต้องเรียนแล้วก็ต้องก็ต้องกราบขออภัยนะครับประชาชนนะครับที่ยังไม่ได้รับความสะดวกเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับเอ่อต้องยอมรับว่าเอ่อระบบราชการเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีจำนวนทั้งบุคลากรภาครัฐนะครับแล้วก็มีบริการนะครับซึ่งอยู่กระจัดกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นจากนโยบายที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับรวมทั้งการจัดทำระบบเพื่อมารองรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการเตรียมการมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะยังมีบางพื้นที่นะครับหรือว่าในบางบริการนะครับที่ยังติดขัดอยู่นะครับทำให้เขายังต้องขอเอกสารนะครับ สิ่งที่เราดำเนินการไปก็คือว่าเรามีการเชื่อมข้อมูลนะครับเข้ากับหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับ แน่นอนนะครับเราต้องเชื่อมกับกรมการปกครองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับที่เป็นคนดูแลข้อมูลของประชาชนในเรื่องนี้นะครับเรามีการเชื่อมโยงข้อมูลเข้ากับหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยทุกหน่วยงานรัฐถ้าเชื่อมโยงข้อมูลกับทางหน่วยงานกรมการปกครองเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปค้นดูนะครับก็จะได้ข้อมูลของประชาชนในส่วนนั้นได้ทันทีนะครับ
อืม อืม
กระบวนการที่เราอาจจะยังติดขัดอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้สามารถทำให้กระบวนการทำงานภาครัฐเนี่ยเป็นดิจิทัลทั้งหมดเป็นแบบ end to end นะครับ
อื ม อ่ะ
พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาเราพิจารณาเรื่องแต่ละครั้งเนี่ยเราก็อยากให้มีเอกสารประกอบการพิจารณามันครบถ้วนนะครับพอเป็นแบบนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังอยากขอนะครับสำเนาเอกสารจากประชาชนอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งเรากำลังร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาระบบราชการหรือกพรนะครับไปรณรงค์นะครับเพื่อให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเข้าใจและปรับปรุงกระบวนการทำงานตัวเองเนี่ยให้เป็นดิจิทัลแบบ
ใช่ ครับ
end to end ซะก่อนนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าข้อมูลไหนก็ตามถ้ามันเชื่อมผ่านระบบแล้วเนี่ยต่อไปนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปขอจากประชาชนอีกต่อไปนะครับอันนี้ก็อยู่ในเป้าหมายที่เราจะพัฒนารัฐบาลดิจิทัลในช่วงสองปีข้างหน้านี้ครับ
อืม โอ้ คือจะครบลูปได้ต้อง end to end อันนี้ศัพท์แบบโทรคมนาคมเลยนะคือ
ครับ
จุดต่อจุดเลยคือตั้งแต่ต้นจนปลายเนี่ยต้องเจอกัน
ครับ ต้นจนใช่ครับใช่ครับ
และดรสุพจน์เองก็อยู่ในสาย telecom ฉะนั้นเหนื่อยหน่อยงานนี้ <laughs> เพราะว่าหน่วยงานรัฐเยอะเยอะมากกว่าบริษัทใหญ่ๆเยอะเลยนะครับวันนี้เรากำลังทำทั้งประเทศให้ให้มันดีขึ้นทีนี้สิ่งที่ต้องพูดวันนี้และผมจะบอกคุณผู้ชมว่าทุกๆความเห็นที่คุณกำลังพิมพ์มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราจะเลือกสิบท่าน ที่แสดงความเห็นที่ดีต่อการส่งเสริมให้รัฐบาลไทยเนี่ยมีบริการดิจิทัลภาครัฐ ที่คุณอยากได้คำถามง่ายๆคือบริการดิจิทัลไหนที่คุณอยากได้คุณพิมพ์เข้ามานะครับสิบความเห็นที่ดีที่สุดผมขออนุญาตมอบของที่ระลึกจาก ดี จี เอ นั่นคือเมาส์หน้าตาแบบนี้เลยครับเรามีเมาส์ ดี จี เอ หน้าตาแบบนี้มอบให้นะครับเป็นของที่ระลึกแล้วก็ไม่ต้องลำบากมารับนะครับเราส่งถึงบ้านเลยเราเอาบริการชิปปิ้งโลจิสติกที่ปัจจุบันกำลังเรียกว่า มีประสิทธิภาพดีมากเนี่ยส่งตรงถึงหน้าประตูบ้านให้ท่านเลยทีเดียวทุกท่านครับวันนี้เราอยากจะถามเรื่อง Citizen Portal เพราะว่าถือว่าน่าจะเป็นจุดที่ คนไทยได้ประโยชน์ ดรสุพจน์ครับ Citizen Portal เป็นโครงการล่าสุดของ ดี จี เอ มันคืออะไรครับ
ครับก็เป็นเริ่มจากโครงการนี้นะครับเราเริ่มจากปัญหา pain point อันหนึ่งนะครับของภาคประชาชนเพราะเวลาเราอยากจะเข้าถึงข้อมูลของบริของภาครัฐหรือว่าบริการภาครัฐเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องไป ใช้แอปพลิเคชันนะครับซึ่งหลากหลายมากนะครับบางหน่วยงานก็มีแอปพลิเคชันเยอะนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเราก็เข้าใจได้เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานก็อาจจะออกแอปพลิเคชันของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำเรื่องนี้นะครับคือว่าทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลนะครับของตัวเองได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันเดียวนะครับหรือเข้าเป็น
อืม
เรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็น gateway นะครับที่จะเข้าถึงข้อมูลบริการภาครัฐนะครับรวมถึงเข้ามาใช้บริการภาครัฐได้ผ่านแอปพลิเคชันเดียวนะครับอันนี้เราเลยใช้ชื่อว่าเป็นตัว
ใช่เลย
Citizen Portal นะครับซึ่งใน
อืม
Citizen Portal ตอนนี้ที่เราวางแผนไว้ก็จะมีหลายบริการนะครับเริ่มต้นจากการเข้าถึงข้อมูล ส่วนตัวก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประกันสังคมนะครับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับประกันสังคมต่างๆนะครับแล้วก็ข้อมูลบริการนะครับอย่างเช่นข้อมูลภาครัฐในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยาหรือว่าข้อมูลเปิดภาครัฐนะครับใครเคยไปชำระ
อืม
ค้างชำระนะครับ ค่าปรับจราจรอยู่นะครับก็สามารถเช็คได้ว่าเรามีค้างอะไรไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้เป็นจุดศูนย์กลางที่ประชาชนเนี่ยเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับ
อืม
บริการอันหนึ่งที่เรากำลังจะเริ่มเร็วนี้นะครับก็คือว่าใน Citizen Portal เนี่ยเราจะใช้ตัว Digital ไอ ดี นะครับเพื่อจะใช้ในการพิสูจน์ยืนยันตัวตนนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกเราก็จะได้ไม่ต้องเอาบัตรประชาชนไปเสียบแบบที่ทางคุณหนุ่ยได้พูดเมื่อตอนต้นนะครับ
อ่า <laughs>
ครับแล้วก็ อีกการหนึ่งที่เราคิดว่าจะเริ่มให้บริการเร็วๆนี้นะครับคือเรื่องของตัว Digital Transcript นะครับ คนที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยมักจะถูก
อ่าคืออะไรฮะ
ให้หน่วยงานนะครับที่เราไปสมัครงานนะครับขอเอกสารนะครับ รับรองการฐานะการศึกษานะครับทาง ที่เป็นกระดาษใช่ไหมครับพอเวลาเขาส่งไปยังที่หน่วยงาน
อืม
ที่จะรับสมัครงานนี่ก็ปรากฏว่าก็ต้องทำเรื่องใช่ไหมครับไปตรวจสอบกับทางมหาวิทยาลัยต้นทางอีกครั้งหนึ่งว่าคนนี้จบจากที่นี่จริงไหมนะครับถ้าเรา
ใช่ อืม
ตอนนี้เรากำลังร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทางกระทรวงอวนะครับที่จะผลักดันให้เกิดตัว
อ่า
Digital Transcript สำหรับนักศึกษากับนิสิตครับ
อันนี้ขอถามเสริมเลยครับผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากแต่ทีนี้อยากรู้ว่ามันต้องใช้บล็อกเชนมาควบคุมด้วยไหมฮะไม่งั้นเดี๋ยวทรานสคริปต์มันจะปลอม
เราคิดว่าจะ ครับ ครับก็ความสำคัญของการควบคุมตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวบล็อกเชนนะครับคือบล็อกเชนมันจะเป็นการบันทึก
อืม
transaction ว่ามีการขอไปเมื่อไหร่อย่างไรแต่ว่า
อ่า
ตัวเทคโนโลยีที่เราจะใช้คือเป็นเรื่องของตัว Digital Signature นะครับการมีลงนามอิเล็กทรอนิกส์ไว้นะครับเมื่อลงนามอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยเวลาเราเอาตัว
อ๋อ อ่า อ่า
transcript เนี่ยไปเปิดดูนะครับมันจะเห็นตัว ซี เอ นะครับหรือ Certificate Authority ซึ่งมันจะเป็นการยืนยันว่าอันนี้เป็นเอกสารที่ออกจริงนะครับ
ครับ
ส่วนแนวทาง
โอ้แค่นี้ก็เพียงพอละ e-signature นี่ใช่เลยเมื่อกี้มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งคุณสมสันเขาเขียนมาผมจำได้ก็ขึ้นข้อความขึ้นไปแล้วนะเขาบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ต้องมี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
e-signature ด้วยหรือเปล่าอันนี้แน่นอนต้องมีแล้วภาครัฐคิดไว้แล้วว่าต้องเอาสิ่งนี้มาใช้ให้ให้เกิดผลนะครับเนี่ยฮะแสดงความเห็นขึ้นมาพอดีแล้วก็เมื่อกี้คุณฉัตรชัยบอกว่าอยากทำบัตรประชาชนไอ้โทษใบขับขี่โดยไม่ต้องไปแต่ไม่ได้หมายถึงภาคปฏิบัตินะหมายถึงว่าจองออนไลน์ได้พอไปถึงปุ๊บจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวอีกไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ <chuckles>
common ทั่วไปมันน่าจะทำได้เนอะเรื่องการ booking การจองการติดต่อหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ครับอันนี้เราเห็นด้วยครับว่าเป็นประเด็นปัญหาสำคัญเลยครับเพราะเวลาไปถ้าเราต้องไปเจออย่างสถานที่หน่วยงานภาครัฐแล้วปรากฏว่ามันต้องไปรอคิวเยอะนะครับอันนี้เนี่ยก็
อืม
มีแอปพลิเคชันนะครับที่ภาคเอกชนได้ทำขึ้นแล้วนะครับเพื่อใช้ในการติดต่อแล้วก็จองคิวภาครัฐนะครับอันนี้เราก็อยู่ในระหว่างที่จะพูดคุยกับเขานะครับเพื่อจะนำมาประยุกต์ใช้กับภาครัฐในภาครวมด้วยนะครับ
โอ้โห เยี่ยมเลย นี่พอพูดเรื่อง transcript ว่าสามารถจะทำใหม่เป็น digital transcript ได้ คุณผู้ชมแซ่ซ้องมากันใหญ่เลย ดีใจเพราะบางคนบอกว่าหายไปเป็น สิบ ปีแล้ว <laughs> นะครับ ฉะนั้นมุมมองเนี้ย
ครับ
อะไรก็ตามที่มันเป็นหลักฐานกระดาษ ที่ออกโดยรัฐ จะต้องถูกเรียกกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการด้วยอุปกรณ์ device ดิจิตอลของเรา อันนี้ก็เป็น
ครับ เป็นหัวใจ
ปลายทางที่ที่
ครับ ใช่ครับ
ตั้งใจจะทำให้สำเร็จนะครับ ดีเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ทีนี้บริการอื่นๆอีกครับอ่าเมื่อกี้นี้พูดกันถึงเรื่อง Open Data จริงๆเนี่ยสิ่งที่รัฐทำไปแล้วมี Kiosk ซึ่ง Kiosk ดี
ครับ
จี เอ เนี่ยผมเองเคยไปใช้ล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ผมก็ถ่ายวิดีโอคลิปนะ
ครับ
ส่งไปให้ผู้อำนวยการคนเก่า คุณคุณศักดิ์เสกขุนทศ วันนี้ผมรู้แล้ว ต่อไปผมจะส่งหาดรสุพจน์ด้วย
ครับ
คือผมก็เจอว่าคีย์บอร์ดมันยังมี error อยู่ คือกดปุ๊บมันอาจจะไม่ได้ตรงปุ่มนัก อันนี้
ครับ
เนื่องจากฮาร์ดแวร์มันไปอยู่กลางแจ้งเนี่ย อันนี้ในอนาคตน่าจะมีการแก้ไขหรือว่าอาจจะใช้สมาร์ทโฟนของเราสั่งการเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม ไร้บัตร เป็นไปได้ใช่ไหมครับ ที่กดทุกอย่างจากสมาร์ทโฟนแล้วให้เครื่องแค่ปริ้นให้ออกมาอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องไปกดตรงนั้น
ครับ
ซึ่งมันอาจจะต้องไปพึ่งฮาร์ดแวร์ว่าจะเสียหรือไม่
ครับ ก็จริงๆเอ่ออันนี้อยู่ในการพิจารณาของเราอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าตัว Kiosk เนี่ยยังมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าคนประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีตัวสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ
อืม
แล้วเราต่อไปถ้ารับตัวเอกสารที่เป็นดิจิทัลได้นะครับ
อ่า
มันก็น่าจะ อยากจะนำบริการที่อยู่บน Kiosk นั่นแหละครับ ที่เราตอนนี้มาขึ้นอยู่บน Citizen Portal เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ท่านสามารถใช้แอปพลิเคชันก็เข้าถึงได้เลย
ใช่เพราะทุกอย่างเรามีจอของเราเองแล้ว
ใช่ครับ
เห็นด้วยเลย
ก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลักมากกว่า
เห็นด้วยเรามีจอของตัวเราเองอาจจะไม่ต้องมี kiosk ก็ได้นะครับ แต่ว่า
ครับ
Citizen Info Biz Portal แล้วก็ Open Data อันนี้เป็นสิ่งที่ทำไปแล้วแล้วก็ได้ผลดี ผมทวนอีกทีนะครับ Developer ทุกคนที่อยากจะพัฒนาต่อยอดจากข้อมูลภาครัฐที่เปิดให้ สิบห้า หมวด คุณสามารถจะเขียนซอฟต์แวร์เชื่อมต่อในระบบ Open เอ ไอ ไหมฮะ ไอ้โคตร เอ พีไอใช่ไหม
ครับ
เหมือนกับ
ตอนนี้ จะ
Application Program Interface
ครับ ต้องเรียนว่าหลาย
อันนี้อยากจะทำนี่ต้องทำยังไงฮะ ดรฮะ
ครับเอ่อเรามีคู่มือนะครับสำหรับถ้าเข้าไปที่ตัว data dot go dot th นะครับ มันจะมีมุมที่สำหรับนักพัฒนาครับ เข้าไปดูได้นะครับ เราเอ่อข้อมูลชุดนี้ที่เราเริ่มเปิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตรงที่ว่าของเดิมเนี่ยส่วนใหญ่มักมักจะเป็นพวก
อืม
พี ดี เอฟ นะครับ หรือเป็น image file ซึ่งนักพัฒนาไม่สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้พัฒนาขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ คือว่ามันกลายเป็นไฟล์ที่เป็น machine readable นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ว้าว
ตัว ซี เอส วี นะครับ หรือไฟล์อื่นๆ แล้วก็เราอยู่ในช่วงซึ่งกำลังร่วมพัฒนาให้เป็น
โอ้โห
เอ พี ไอ นะครับ เอ่อ เราจะมีโปรโตคอลที่ชัดเจนนะครับ แล้วสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยประสานงาน แล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่จะ เอ่อ พัฒนา เอ พี ไอ เพื่อจะดึงข้อมูลชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับไป ทีนี้ที่เราอยากได้จากนักพัฒนากับประชาชนด้วยนะครับ
โอ้เยี่ยมเลย
คืออยากได้ฟังเสียงเรียกร้องด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าข้อมูลไหนที่ท่านอยากได้
อ่า
อยากให้ภาครัฐเปิดเผยแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
อ่า
อันนี้มันจะตรงจุดมากที่สุดนะครับ
อ่า
เราไม่อยากเปิดข้อมูลไปจำนวนมากแล้ว
อ่า
สุดท้ายไม่มีใครใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้เราก็ยินดีรับฟังครับ
อ่าแต่ผมเห็นหน้าจอเมื่อสักครู่ผมขนลุกนะ Open Government Data for Thailand ใครก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ได้ ทีนี้ถ้าถามแง่ความปลอดภัย คุณผู้ชมชื่อคุณคนสิคุณกูศิวไลนะฮะ ถามมาเหมือนกันบอกว่ามองอีกแง่เรื่องความปลอดภัยจะเป็นยังไง อันนี้ถ้ามันเป็น Open Data แล้วมันก็คือข้อมูลที่พร้อมจะเปิดเผยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราอย่างนี้ครับ ช่วงที่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รณรงค์การทำเรื่องธรรมาภิบาลข้อมูลหรือตัว Data Governance กับหน่วยงานรัฐทั้งหมดนะครับ ข้อมูลที่ภาครัฐถืออยู่เนี่ยเราให้เขาไปทำตัว
ครับ
Data Catalog ว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง แล้วไปจำแนกนะครับว่าอันไหนเป็นข้อมูลลับข้อมูลที่เป็นเปิดเผยได้กับข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
อืม
เราจะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไปบน
อืม
Open Data แน่นอนครับ สิ่งที่อยู่บน
อ่า
Open Data เป็นข้อมูลที่ทางภาครัฐเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราสามารถเปิดเผยให้ประชาชนไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
การใช้ประโยชน์นี้ผมยกตัวอย่างให้กับคุณผู้ฟังนะครับที่กำลังฟังกันอยู่ เวลาคุณคุยธุรกิจกับใคร ถ้าคุณไม่มี Open Data นะ คุณจะรับนำบัตรเขามาแล้วคุณจะเชื่อแค่ในการ์ดที่เขาพิมพ์นะ ว่าเขาบริษัทอะไรวงเล็บมหาชนหรือไม่มหาชนก็แล้วแต่เนี่ย มหาชนส่วนใหญ่ตรวจสอบง่ายกว่า แต่พอเป็น private sector เป็นบริษัทเอกชนเนี่ย เขาพูดอะไรมาเนี่ย เราแทบจะรับข้อมูลด้านเดียว แต่ถ้าคุณมี Open Data อย่าง credent dot co ซึ่งอันนี้ภาคเอกชนคุณป้อมภาวุฒิพงษ์วิทยาพานุเนี่ยเขาไปลงทุนไว้ เขาก็ไปดึงข้อมูล Open Data ที่รัฐให้นี่แหละ เอาข้อมูลการจดทะเบียนบริษัท การยื่นภาษีอ่าซึ่งนี่สำคัญมาก การบันทึกรายได้ เราจะเห็นเลยว่าคนคนนั้นที่ติดต่อเราเนี่ยจริงหรือไม่จริง เป็นคนจริงหรือเปล่าที่สามารถจะเขาเรียกทำการค้าด้วยได้ไหม เพราะว่าตัวเลขไม่ได้โกหกฮะ Data never lie ข้อมูลไม่ไม่โกหกเรา เมื่อเราเห็นข้อมูลที่มาจากรัฐบาล อันนี้เรารู้แล้วว่าเขาเป็นเช่นไร อันนี้น่าจะดีมากๆเลยสำหรับยุคสมัยของ Open Data นะครับ แต่วันนี้ประชาสัมพันธ์ไว้ว่า ดี จี เอ กำลังตั้งใจทำสิ่งใหม่ ชื่อว่า Citizen Portal ต่อจากนี้หน่วยงานรัฐเดิมที่เคยต่างคนต่างทำ มี งบประมาณของตัวเอง คิว อาร์ ของตัวเอง ต่อไปนี้ดรสุพจน์ในฐานะของผู้อำนวยการ ดี จี เอ จะรวบทุกอย่างมาอยู่เป็น Citizen Portal โครงการนี้จะสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ แล้วเราจะได้ใช้กันยังไงครับ
เอ่อเดี๋ยวต้องเรียนชี้แจงนิดนึงนะครับ คงไม่ได้แปลว่าเราจะไปห้ามหน่วยงานรัฐไปทำแอปของตัวเองนะครับ แต่ว่าเราจะรวบรวมตัวแอปพลิเคชันที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องใช้เนี่ยมาอยู่ที่ตัว
ครับ
Citizen Portal ซึ่งโดยหลักเราจะลิงจะอิงตามสิ่งที่เราเรียกว่า Live Event นะครับ เช่นที่เมื่อสักครู่คุณหนุ่ยบอกว่าเกิดปั๊บไปแจ้งเกิดใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวจะต้องเอาโรงเรียนเป็นต้น
อ่า
อันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่เราจะวาง
อ่า
ทีนี้ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ครับ
ครับ
เราคิดว่าจะเริ่ม launch ตัว Citizen Portal นะครับ โดยจะมีบริการที่จะน่าจะใกล้เคียงกับที่เราเห็นบน kiosk ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปในช่วง
ครับ
ปีหน้าก็จะมีการเพิ่มบริการเข้าไปในตัว Citizen Portal นะครับ เพื่อให้ได้จำนวนที่เหมาะสมเพียงพอนะครับ
เยี่ยมเลย
ก็ น่าจะเห็นผลนะครับภายในช่วงปี หกสี่ นี้แน่นอนครับ
เห็นด้วยอย่างมากแล้วก็ขอบคุณดรสุพจน์เธียรวุฒินะครับผู้นำขององค์กร ดี จี เอ เพื่อให้เราได้มีบริการภาครัฐที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับ ดี จี เอ เช้านี้เพื่อให้ทราบว่าภาครัฐกำลังออกบริการดิจิทัลอะไรที่จะตอบสนองพวกเราต่อไปขอบคุณดรอย่างมากเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ไว้มีโอกาสขอสัมภาษณ์กันใหม่นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังฟัง beartai Podcast